ได้หนึ่งแต้มครับ
ได้แค่นั้นแค่เดียวนะครับ
โอเค ได้ นายกเข้าวงครับเข้าวงเลย แม่นายก
นี่ไไปหลอกแหลกอะสีน้ำเงินเนี่ย
โอ้
ปี
ไปหลอกแหลก
สีเหลืองสู้
ยา
สวยเลย
โอ้จน
โอ้โหหันพื้น ตีนไปตีนมันได้แล้ว
เหลืองเข้าครับ ไหนเราอีกทีเนี่ยปุ๊กหรือเปล่า
อ๋อเพื่อนก็จะมีเขตออกเหมือนกันถ้าออก ถ้าออกแล้วบ่ฮื้ออะไรนี่เนาะ
แม่นายกเข้าก่อนครับเข้าก่อนตีไปมีประโยชน์เข้าได้มันห่างครับ
อาจารย์ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเลยกีฬาเลย
ตกนี่ครับตกนี่ปล่อยแล้วนะมันต้องกวดจนมันต้องกวดจนมันต้องกวดจน พี่ตกตรงนี้เลยนะครับเพราะแรงเยอะตกนี่นิดนึง เอาลูกเขาเป็นที่พึ่งนะชนลูกเขา
บรรยายดีเว้ย
ตกตรงนี้
เออ
เบาๆนิดนึงเบาๆนิดนึง
นี่แรงแรงดีโอ้โห
เอาสี่เลยเหรอ ไอ้ยา
เดี๋ยวพี่ตีไม่ออกนะใช่ไหมพี่ตีไม่ออกอ่ะ
ไม่ผมว่าผมบังหน้าแล้วพี่ตีเข้าไป
ตีไม่ออก
ตีอ่ะตีไป
ตีมา
มาก่อนเนาะ
เปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนหรือเปล่า เปลี่ยนหรือเปล่าตลับเมตรผมมี เดี๋ยว ผมขออนุญาตวัดผมขออนุญาตวัด
แสดงว่า อะไรเนาะ
34หน้าเป้าเนาะ
เป็นแชมป์เชียงรายเลยบอล
เราได้ เดินเส้นมาได้นะเราได้ถ้าหายใจลดน้อยเดียวเปลี่ยนเลยนะ สีเหลืองสู้
ยามจบยา
เดี๋ยวปัดให้ลูกเนี้ย
ถ้ามึงไปขี้ข้างรถก็ได้ป่ะ จบ
เอาแล้ว เอาลูกนี้ได้แล้วลูกนี้ได้สองได้สอง
เข้าตัวเข้าตัวไปไปขวาขวาขวา
สวยสวย แม่นายกแม่นายก จะหูน้ำหนักละ แม่นายกตกนี่ครับค่อยๆเหมือนเมื่อกี้นะตกนี่เลย มันจะเทขวาไม่เทขวา เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เฮ้
ไป